เริ่มแล้วงาน Side by Side ช้อปชิมแชร์จากใจเราถึงมือคุณ จัดโดยสมาคมแม่บ้านตำรวจกับงานแสดงและจำหน่ายสินค้า รวมถึงผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นทั่วประเทศ 20-24 มีนาคมนี้เท่านั้น สมาคมแม่บ้านตำรวจร่วมกับศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์จัด Side by Side ช้อปชิมแชร์จากใจเราถึงมือคุณ งานแสดงและจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นทั่วประเทศ ภายใต้โครงการ OPOP 1 จังหวัด 1 ผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและสนับสนุนครอบครัวของตำรวจ ให้มีอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้แบบยั่งยืน ซึ่งภายในงานค่ะมีการออกบูธแสดงสินค้าของดีของเด็ดจากกลุ่มแม่บ้านตำรวจทั้ง 9 ภาค ทั้งเครื่องนุ่งห่ม งานฝีมือ สินค้าเกษตร เครื่องประดับ อาหารเด็ด หารับประทานยาก และอีกมากมายภายในงาน พร้อมกิจกรรมและการแสดงต่างๆ จากลูกหลานตำรวจ โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-24 มีนาคม 2567 ณ ลานควอเทียร์อเวนิว ชั้น G ศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แขกครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นถือว่าเป็นงานครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมพูดถึงงานนิดหนึ่งครับคืองานอะไรยังไงครับ
เป็นงาน Side by Side นะคะ จากใจเราถึงมือคุณ ก็เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านทั่วประเทศนะคะ 77 จังหวัดขึ้นมา แล้วก็เป็นการส่งเสริมสินค้าชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็เอามาพัฒนาให้มีหน้าตาที่ทันสมัยเหมาะกับ
อืม อืม
ความต้องการของคนเมืองนะคะ
อืม
วันนี้เราตั้งใจที่จะยกสินค้าดี สินค้าเด่น สินค้าเด็ด แต่ละจังหวัดทั้งหมด 77 จังหวัดมารวมกันอยู่ที่เดียวนี้นะคะ
อืม
ณ ศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์ แห่งนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแน่นอนมียกตัวอย่างไหมครับไฮไลต์เด็ดๆอะไรยังไงบ้างครับ
ที่นี่จะมีอย่างพวกผ้าขาวม้าใช่ไหมคะ คือเราจะเจอว่าพี่ไปตรวจเยี่ยมมา 77 จังหวัดเนี่ย
ครับ
ผ้าขาวม้าดั้งเดิมเนี่ยจะมีไม่ต่ำกว่า 20 จังหวัด
อา
แต่เราจะบอกว่าจังหวัดเนี้ย พี่ขอไม่ให้เอามาได้ไหมที่เป็นผ้าขาวม้าเป็นผืนๆพี่ขอให้ตัดเป็นกระโปรงมาตัดเป็นเสื้อมาที่พร้อมใส่
อืม อ๋อ อืม
บางจังหวัดก็คือพี่เขาเก่งในเรื่องของการทำกระเป๋าพี่ก็บอกว่าคุณทำเป็นกระเป๋ามา
ครับ อืม
บางจังหวัดคุณทำ พวงมาลัยสวย คุณก็ถักเป็นพวงมาลัยมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในวันเนี้ยท่านจะได้เห็นว่าสินค้าที่เรานำมาเนี่ยจะมีการพัฒนาคุณภาพแล้วก็หน้าตาที่น่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ถือเป็นการเปิดตลาดให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วฝีมือแม่บ้านก็คือเก่งมากๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พี่อยากให้เป็น ตลาดเป็นแบบว่า business matching ค่ะคืออยากจะให้ทุกคนมาแล้วก็มาช็อปซื้อสินค้าเนี่ยสามารถเอาไปขายต่อได้
อา
เพราะว่า
อืม
สินค้าที่เรานำมาเนี่ยเป็นราคาชุมชนจริงๆค่ะไม่มีการบวก
อา
เพราะว่าเราต้องการให้แม่บ้านเราเนี่ยเรียนรู้การขายสินค้านะคะ เรียนรู้วิธีการหาอาชีพเสริม แล้วก็มีรายได้เสริมขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวตำรวจของเรานะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางนึงที่เราพยายามพัฒนาต่อยอดมาตั้งแต่ปี 65 ค่ะ
ครับ
ก็คือเรามีผลิตภัณฑ์ One Province One Product ก็คือแม่บ้านตำรวจทุกจังหวัดจะมีผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็โดยมีสมาคมแม่บ้านตำรวจเนี่ยช่วยหาดีไซเนอร์
อืม ครับ อืม
หาศิลปินมาช่วยเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นที่ผ่านมาเรามีคุณครูปานคุณสมนึกคลังนอกนะคะมาช่วยออกแบบโลโก้ใหม่ๆแล้วก็
อืม อา
มาออกแบบลายผ้าใหม่ๆให้เราแล้วก็คุณหมูอาซาว่านะคะก็มาช่วยออกแบบลายผ้าไทยให้เราแล้วก็แม่บ้านตำรวจเราก็ไปให้ชุมชนให้ป้าๆที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นคนถักทอขึ้นมาแล้วก็รณรงค์ให้แม่บ้านทั่วประเทศสวมใส่ผ้าไทยลายขวัญดาวของเรานะคะ
ครับ เรียกว่าคือครบวงจรที่แบบต่อยอดสานสังคมให้ดีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างนอกจากเรื่องของผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วมีเรื่องของอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาหารที่เรานำมาวันนี้จะเป็นอาหารที่ เด็ดดังที่หาซื้อรับประทานไม่ได้ง่ายๆนะคะอย่างเช่นเราจะมีโรตีสายไหมป้าป้อมจากอยุธยาที่ถ้าคุณไปจังหวัดอยุธยาก็ไม่ใช่ว่าจะได้ซื้อเพราะว่าเขาเป็นมิชลินไกด์แล้วเขาก็ต้องมีการสั่งจองล่วงหน้าแต่เรานำมาขายในงานนี้นะคะแล้วก็
ครับ อา โอ้
จะมีปลากุเลาตากใบที่
ครับ
เราใช้ว่าฝ่าดงกระสุนมาจากนราธิวาสมาให้ท่านช้อปปิ้งถึงที่นะคะถึงงานนะคะแล้วก็มี
<chuckles>
เป็นขนมเปี๊ยะแม่มดซึ่งก็ต้องสั่งจองล่วงหน้าเหมือนกันแต่เราก็มีมาจัดจำหน่ายในงานนี้เหมือนกันค่ะจะสังเกตว่าทั้งอาหารตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้จะเป็นอาหารที่
ครับ ครับ ครับ
หาซื้อได้รับประทานไม่ได้ง่ายๆนะคะต้องต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะมีทุกอย่างในงานนี้ให้ท่านนะคะ
เออ อืม กับภาพวันนี้ก็คืออุ่นหนาฝาคั่งมาก
ใช่ค่ะ
เออ มันในฐานะคนจัดงานมันก็ภูมิใจ
ภูมิใจค่ะคือเกินความคาดหมายค่ะเพราะว่าได้รับความสนใจจากพี่น้อง คนกรุงมากมายนะคะเราก็เลยบอกลูกน้องบอกน้องๆว่าเราช่วยกันยกมายกไม่ใช่เฉพาะสินค้าของแม่บ้านเรามาแต่เรายกสินค้าของชุมชนมาด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมีสินค้าของชุมชนแต่ละจังหวัดที่เราคัดสรรแล้วว่าเด็ดดังดีเราเอามาให้ช้อปปิ้งในวันเดียวที่นี่ที่เดียวเลย
ครับ ครับ อืม
อยากเกินความคาดหมายแบบนี้ครั้งต่อไปมีโปรเจกต์หรือยังคะ
ตอนนี้ก็คุยกับทางผู้บริหาร เอ็มควอเทียร์ นะคะถ้าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับ
ครับ
ความสนใจจากพี่น้องประชาชนเราคาดว่าสมาคมแม่บ้านตำรวจเนี่ยเราจะยกทีมเรากลับมาอีกพร้อมกับยกชุมชนมาด้วยนะคะแล้วก็มาจัดจำหน่ายในราคาชุมชนนะคะเพื่อให้ทุกคนนำไปต่อยอดได้พี่เชื่อว่าทุกวันนี้การขายของเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขายเป็นหน้าร้านแต่เราสามารถขายสินค้าออนไลน์ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณมาช้อปปิ้งในวันนี้คุณอาจจะได้สินค้าดีสินค้าเด็ดและเอาไปขายออนไลน์ต่อยอดกันได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะให้เกิดขึ้นค่ะไม่ได้คิดว่าอยากจะให้แค่มาช้อปปิ้งแล้วเอานำไปใช้แค่ตัวคนเดียวอยากให้มามองว่าตรงเนี้ยมันคือ
อืม อา ครับ อืม อืม อืม
business ที่คุณสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ
นั่นหมายความว่าเราสามารถต่อยอดแล้วก็สามารถนำไปซื้อขายออนไลน์ได้ไม่ว่าจ่บงานแล้วก็ตาม
ใช ใช่ค่ะจบงานในงานนี้พี่เพียงแค่อยากจะพาแม่บ้านตำรวจเนี่ยมาเปิดตัวแค่นั้นเองมาเรียนรู้ตลาดในกรุงว่าเป็นยังไงแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เราต้องการจริงคือการขายสินค้าออนไลน์การต่อยอดจากวันนี้ไปในอนาคตค่ะ
ฝากถึงกิจกรรมในครั้ง นี้หน่อยครับจัดขึ้นยังไงกี่วันแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ แม่บ้านตำรวจทั่วประเทศ 77 จังหวัดนะคะ ได้ยกสินค้าดี สินค้าเด็ด สินค้าดัง แต่ละจังหวัดทั้งหมด 77 จังหวัดมารวมกันที่นี่ที่เดียวนะคะ ณ ศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์ จัดขึ้นวันที่ 20 ถึง 24 มีนาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ลานน้ำพุนะคะ เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ